ปี 2024-25 ถือว่าเป็นปีของสัตว์ปีกจ้า หงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก นกสาริกาคว้าแชมป์ลีกครับ อินซีคว้าแชมป์ทางด้านของ FA ครับ และไก่กุ๊ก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 คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกครับ และแน่นอนว่ามันสร้างความเจ็บปวด และก็ชอกช้ำระกำใจให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นซีซั่นที่ถือว่าปีศาจแดงล้มเหลวมากที่สุดซีซั่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ของประวัติศาสตร์สโมสรครับ และคำถามต่อมาน่าจะเกิดขึ้น ว่ารูเบน อโมริมสมควรได้รับโอกาสคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อซีซั่นหน้าหรือไม่ครับ ซึ่งทางตัวอโมริมเองเนี่ยได้ออกมาประกาศกร้าวหลังจบเกมนัดชิงเลยนะ ว่าถ้าสโมสรไม่ไล่ ผมก็ไม่ออกครับ ทางเดียวที่ผมจะไม่อยู่คุมทีมปีศาจแดงต่อ จะต้องเป็นการเห็นชอบของสโมสรที่มองว่าตัวเขาไม่เหมาะสมแล้ว ที่จะเป็นคนดูแลทีมพาทีมไปในทิศทางที่ถูกต้องและประสบความสำเร็จครับ โดยหลังเกมนี้เนี่ยทางรูเบน อโมริมบอกว่า ผมไม่อยากคุยถึงอนาคต คืนนี้เราจำเป็นต้องจัดการกับความเจ็บปวดที่พ่ายแพ้ในเกมนี้ก่อน ผมคิดว่ามันชัดเจนครับว่าเราเป็นทีมที่เหนือกว่า แต่เราแค่ยิงประตูไม่ได้เท่านั้นเอง นักเตะพยายามทุกอย่างแล้วที่จะชนะในเกมนี้ อโมริมบอกต่อว่าหากคุณมองดูโอกาสของเรา เรามีโอกาสจากนักเตะหลายรายไม่ใช่เพียงแค่รายเดียว อันนี้แอบเหน็บสเปอร์หรือเปล่า ที่มีโอกาสทำประตูเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วได้เลย แล้วถึงขั้นเป็นแชมป์นายทวารของพวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม อันนี้ก็แอบติงโอนาน่าหรือเปล่าในจังหวะที่เสียประตูว่าทำงานได้ไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกหน่อย แต่ผมมั่นใจในตัวนักเตะของผมครับ ปัญหาไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะคนใดคนหนึ่ง และมีผู้สื่อข่าวก็ถามต่อครับว่าทำไมไม่ส่งกานาโชลงเป็นตัวจริงก่อนที่เมสันเมาส์จะได้ลง กุนซือชาวโปรตุเกสก็บอกว่ามันง่ายที่จะพูดในตอนนี้ ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วการวืดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่ะ อาโมริมมองยังไง อาโมริมบอกว่าเรามี2แผนในการจ่ายตลาด เราต้องเข้าใจว่ามันยากที่ไม่ได้เล่นถ้วยหูยักษ์ของยุโรป เลยจำเป็นต้องไปใช้อีกแผนหนึ่ง เราต้องดีขึ้นในพรีเมียร์ลีก มันเป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสในซีซั่นหน้าครับ อโมริมบอกว่ามีบางเกมที่เราเล่นเกมรับได้แย่ แต่ไม่ใช่วันนี้ เรายังไม่ perfect เราต้องพัฒนาต่อไป แต่ผมมั่นใจในตัวนักเตะของผมครับ สุดท้ายของการสัมภาษณ์ครับ อโมริมยืนยันว่ายินดีอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ด หากสโมสรไม่ต้องการ ตอนนี้ตัวเขาไม่คิดจะปกป้องตัวเองอีกต่อไปแล้วครับ มันไม่ใช่สไตล์ของอโมริม ผมจะไม่มีอะไรอวดแฟนๆ ผมจำเป็นต้องพูดความจริง ผมเปิดกว้างเสมอครับ หากบอร์ดและแฟนๆรู้สึกว่าผมไม่ใช่ ผมจะจากไปจากทีมนี้ในวันพรุ่งนี้เลย แต่ผมจะไม่ลาออก ผมมั่นใจในงานของผม อย่างที่คุณเห็นครับ ผมจะไม่เปลี่ยนแนวทางการคุมทีม ซึ่ง POJJI มองว่ารูเบน อโมริม ไม่สมควรได้รับโอกาสคุมทีมในซีซั่นหน้า ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว เพราะอะไรมี 4 เหตุผลด้วยกันครับ น่าจะมีเพื่อนๆจำนวนมากนะครับ ที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับ POJJI ที่มองว่าโอกาสในการคุมทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับรูเบน อโมริม ควรจะจบลงหลังจากซีซั่นนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของปีศาจแดง มันไม่ได้มาเกิดกับเฉพาะตอนที่รูเบน อโมริมเข้ามาหรือเกิดจากตัวรูเบน อโมริมแบบ 100% เต็ม การบริหารภายในทีมของปีศาจแดง มันก็ส่งผลจากภายนอกสนาม สู่ในสนามได้เช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงมากมายของเซอร์จิม แรดคลิฟ กับบางเรื่องบางเหตุผลที่มีการปรับเปลี่ยน มันอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจทั้งทีมงานนอกสนาม ทีมงานในสนามรวมถึงตัวนักเตะ ย่อมส่งผลถึงผลงานในสนามเช่นเดียวกันครับ แต่ POJJI มี 4 เหตุผลที่จะมาขอลองขัดล้างดู ว่าทำไม POJJI ถึงมองว่ารูเบน อโมริม ไม่ใช่กุนซือที่เหมาะสมกับปีศาจแดงครับ เริ่มจากเหตุผลแรกเลย การจัดตัว ขัดใจแฟนบอลครับ ไม่ต้องไปพูดถึงเกมอื่นไกลเลย เอาแค่เกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกมาคุยกันก็พอครับ การส่งชุดตัวจริง ก็ดูไม่เป็นที่ชื่นชอบของปีศาจแดงจำนวนมากแล้วครับ และก็เกิดคำถามขึ้นมากมาย โดยในเกมนี้ครับรูเบน อาโมริมส่งผู้เล่นแนวรุก 3 คนเนี่ยประกอบไปด้วยราสมุส ฮอยลุนยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า มิดฟิลด์ตัวรุกหลังฮอยลุนเป็นทางด้านของอามัด ดิยาโลตัวนี้สมควรลงท่าฟิต แต่อีกหนึ่งคน เป็นชื่อที่เซอร์ไพรส์แฟนปีศาจแดงมากๆนั่นก็คือเมสันเมาส์ครับ พร้อมกับขยับบรูโน่ แฟร์นันเดส ลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับคาเซมิโร่ ทั้งที่มานูเอล อูกาเต้ สมควรได้ลงเป็นตัวจริงก่อน ทางด้านเมสันเมาส์และขยับบรูโน่ แฟร์นันเดสไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือเปล่าครับ คำถามแรกที่เกิดขึ้นครับ ทำไมถึงส่งบรูโน่ แฟร์นันเดสเล่นกลางคู่กับคาเซมิโร่ครับ ซึ่งในความเป็นจริงอย่างที่บอกไปตำแหน่งตรงนี้มันควรจะเป็นมานูเอล อูกาเต้ลงมากกว่า เพราะการถอยบรูโน่มายืนคุมกลางข้อดีเดียวครับที่จะเกิดขึ้นที่จะใช้ประโยชน์กับบรูโน่ในการยืนตรงนี้ได้คือสามารถให้บรูโน่เซตเกมบุกตั้งแต่แดนของตัวเองครับแจกจ่ายบอลชี้ทิศทางเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะบุกไปในทิศทางไหนครับ แต่ นอกนั้นเนี่ยบรูโน่ไม่สมควรยืนตรงนี้เลย เพราะ ต้องใช้พละกำลังในตัวบรูโน่เกินกว่าเหตุครับที่ต้องคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นตำแหน่งกลางคู่แบบนี้มันก็เหมือน box to box ยืนคู่กัน ต้องคอยขึ้นต้องคอยลงครับ อาการบรูโน่ แฟร์นันเดสเลยออกค่อนข้างเร็วหลังเกมผ่านไป1ชั่วโมงเท่านั้นเองครับบรูโน่ แฟร์นันเดสมีอาการหอบกำเริบออกมาให้ได้เห็นกัน แถมบรูโน่ แฟร์นันเดสเรารู้จักเขาดีอยู่แล้วเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับไม่ใช่มิดฟิลด์ box to box เขาคือมิดฟิลด์ตัวรุกโดยกำเนิดเล่น false nine ได้ขยับเล่นด้านข้างได้บ้างแบบไม่ขี้เหร่ และ ทำให้บรูโน่ไม่ได้เก่งในการเข้าปะทะรวมถึงการเล่นเกมรับครับ มันเสียประโยชน์ตรงนี้ไปทั้งการเอาประโยชน์ของบรูโน่ออกมารวมถึงแมนยูก็จะเสีย การเล่นเกมรับไปเหมือน มีตัวฟรีที่ไม่ได้เล่นตัวรับอยู่ตัวหนึ่งเลยอะสเปอร์สามารถบุกมากาเซมิโร่อาจจะต้องเหนื่อยครับ ในการช่วยแบกเกมรับของบรูโน่ แฟร์นันเดส ซึ่งก็รู้แหละว่าทางกาเซมิโร่คือมิดฟิลด์ตัวรับจ๋าๆกำเนิดตำแหน่งกำเนิดของเขาคือหมายเลข 6 ตั้งแต่เรอัลมาดริดแล้ว แต่ด้วยอายุอานามของคาเซมิโร่ด้วยครับ ที่ มากโขแล้วอะมันก็ไม่สามารถช่วยแบกเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนตอนอยู่มาดริดที่มีลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสบุกได้บุกไปครับโครสกับโมดริชบุกไปเลยเดี๋ยวผมปัดกวาดก่อนถึงหลังบ้านให้เองแต่ตอนนี้คาเซมิโร่ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ มานูเอล อูกาเต้ครับ ควรได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ เพราะถ้าอูกาเต้ลงมา 1 เกมรับไม่ต้องให้คาเซมิโร่แบกคนเดียวอูกาเต้ก็สามารถช่วยตัดเกมช่วยแบกได้ 2 อูกาเต้สามารถเซตเกมบุกเองได้ตั้งแต่แดนตัวเองถ้าใครจำได้ตอนอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง เขาเล่นแบบนี้อยู่แล้วครับและนั่นจะยิ่งทำให้คาเซมิโร่สามารถมีอิสระขึ้นไปเล่นเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในเกมรุกเพิ่มขึ้นได้ อย่าลืมนะว่าทีเด็ดของคาเซมิโร่คือลูกโขกในกรอบเขตโทษ เพราะฉะนั้นครับ การที่เอาอูกาเต้ลงมาปะให้บรูโน่ขยับไปได้เป็นตัวรุกคาเซมิโร่ก็จะสามารถขยับ ขึ้นสูงได้ตามนั่นเองและพจิมองว่าความสมดุลในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีมากกว่านี้ครับ คำถามที่2ในเรื่องการจัดตัวผู้เล่น ทำไมถึงส่งเมสันเมาส์เป็นตัวจริง รู้ครับว่ารูเบน อาโมริมชื่นชอบเมสันเมาส์มากๆการมาให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังแต่ละทีชื่นชมเมสันเมาส์ มากๆเช่นเดียวกัน แต่ เมสันเมาส์ ลงตัวจริงทีไร ไม่ค่อยดีเมื่อนั้นครับ ถึงแม้ว่าเมสันเมาส์จะทำผลงานได้ดีขึ้น แต่ก็อย่าลืมว่าส่วนมากคือตัวสำรองเรื่องของแมตช์ฟิต เรื่องของการปรับ วิธีการเล่น ในเกม รวมถึงการเข้าใจ วิธีการของรูเบน อาโมริมยังค่อนข้างน้อยนะ และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักครับ ที่ทางด้านของรูเบน อาโมริมอาจรักพี่เสียดายน้องด้วยการ ต้องถอยบรูโน่ แฟร์นันเดสมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางไงเพื่อจะให้เมสันเมาส์ ไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดที่สุด ซึ่งก็ไม่เถียงครับว่าเมสันเมาส์เนี่ยเหมาะมากๆเลยกับการเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกในระบบกลางรุก2คนหลังกองหน้าที่สามารถขยับออกด้านข้างได้ผลงานที่ดีที่สุดของเมสันเมาส์ที่เกิดขึ้นในยุคของเชลซีที่ประสบความสำเร็จได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเพราะเขาสามารถมีอิสระที่จะเล่นด้านข้างได้จำลูกจ่าย killer pass ที่ให้ไคฮาแวร์ตไปยิงประตูชัยได้ไหมนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมก็เชื่อว่ารูเบน อาโมริมก็หวังจะเห็นเมสันเมาส์เล่นแบบนี้กับปีศาจแดงเหมือนกันแต่ อย่างที่บอกไปครับ เรื่องสภาพความฟิต แมตช์ฟิตที่ลงเล่นบ่อยๆอ่ะ มันน้อยแล้วอยู่ดีได้ลงตัวจริงในเกมใหญ่แบบนี้ มันก็ย่อมเป็นปัญหาอยู่แล้วครับนักบอลถ้าไม่มีความฟิตมากพอยังไงซะ การลงเล่นยิ่งเกมใหญ่เนี่ย ย่อมเกิดปัญหาครับ คำถามที่3ครับ ถ้าจะถอยบรูโน่ลง มาจริงเนี่ย ตัวรุกควรเป็นอเลคานโดกานาโชก่อนเมสันเมาส์หรือเปล่า จากคำถามที่แล้วครับหากอโมริมอยากให้บรูโน่วัตถุประสงค์หลักเพื่อลงมาเซตเกมบุกตั้งแต่แดนตัวเองจริง ตัวบนหลังกองหน้าครับมันก็ควรจะเป็นกานาโชมากกว่าหรือไม่ ทั้งเรื่องของความฟิต การลงสนามที่ต่อเนื่องมากกว่าการเริ่มเข้าใจระบบของอาโมริมการมีส่วนพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าชิงชนะเลิศที่บิลเบา แต่สุดท้ายครับกุนซือชาวโปรตุเกส ไม่เลือกลงเท่านั้นเอง ส่วนกองหน้าอย่างราสมุสฮอยลุนที่แฟนปีศาจแดงบ่นนักบ่นหนาว่าการส่งฮอยลุนลงเป็นตัวจริง ก็เหมือนเสียกำลังคนไป1คนเหมือนเล่นเป็น10คนไปแล้วครับ แต่ก็ยังพอเข้าใจได้เพราะรูเบน อโมริมไม่ได้มีช้อยกองหน้าตัวเป้าเลือกมากนัก โจชัวเซิร์กซีถึงแม้จะกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่เพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่กี่วันเองเพราะฉะนั้นเรื่องของความฟิตของเซิร์กซี ไม่พร้อมที่จะเล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงแน่นอนครับ มันก็เลย ได้ใช้แค่ลาสมุสฮอยลุนเท่านั้นเอง เหตุผลที่2ครับ ที่พจจิมองว่ารูเบน อโมริมไม่ควรอยู่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเพราะการเปลี่ยนตัวก็ไม่หลากหลายครับ ไม่ต้องพูดถึงเกมอื่นไกลอีกเช่นเคยพูดถึงแค่เกมด้านชิงยูโรปาลีกเป็นหลักไปเนี่ยแหละ การเปลี่ยนตัวของอาโมริมครับ เป็นไปตาม pattern หรือเป็นไปตามแบบแผนที่วางเอาไว้ไม่มีอะไรพลิกแพลงเลยหรืออีกนัยยะหนึ่งคือ การเปลี่ยนตัวแบบตำแหน่งต่อตำแหน่ง และที่สำคัญครับการเปลี่ยนตัวของอาโมริม ในเกมนี้ ค่อนข้างช้าไปหรือเปล่าหลังเกมผ่านไป 20 นาทีและสกอร์ตามหลังอยู่ 1 ประตูครับ เปลี่ยนตามตำแหน่งยังพอทนนะ แต่การเลือกเปลี่ยนครั้งที่ 2 ของอโมริมในเกมนี้ครับ การเปลี่ยนตัวครั้งแรกของอโมริมเนี่ยเปลี่ยน2คนพร้อมกัน ด้วยการถอดลาสมุสฮอยลุนกับเมสันเมาส์ออกและก็ส่งโยซัวเซิร์กซีกับทางด้านอเลคาโดกานาโชลงนะครับ แต่การเปลี่ยนตัวรอบที่2เปลี่ยน1คนและก็เปลี่ยนในนาทีที่85เข้าไปแล้ว เปลี่ยนวิงแบ็กขวาออก เพื่ออะไรครับ เอามัสราอุยออกแล้วก็ส่งดิโอโก้ดาโลลูกรักลงมาเล่นแทนถ้าดาโลฟิตแบบ 100% เต็มก็เป็นตัวจริงนั่นแหละ มันเสียโควต้าโดยใช่เหตุหรือเปล่าเพราะดิโอโก้ดาโลบุกดีกว่ามัสลาอุยจริงหรือแล้วดาโลลงไป เป็นตัวเปิดที่ดีกว่ามัสลาอุยสามารถสร้างความแตกต่าง จากมัสลาอุยได้จริงๆหรือเพื่อนๆแฟนปีศาจแดงที่ชมคลิปนี้คอมเมนต์บอกหน่อย ว่าการเปลี่ยนตัวรอบนี้เนี่ยมันช้าอยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดถึงความช้าหรอกนาทีที่85เพิ่งเปลี่ยนคนที่3แต่ดาโลสร้างความแตกต่าง ในเกมได้จริงหรอกับช่วงเวลา5นาทีด้วยนะเป็นไปไม่ได้ เลยครับที่ดาโลลงมาแล้วจะทำให้เกมรุกของแมนยูไนเต็ดดีกว่า ที่มีมัสราอุย แถมนาทีที่90ค่อยขยับคอบบี้เมนูลงมาแทนดอกู ทำไมถึงเพิ่งคิดจะส่งเมนูลงมาในช่วงเวลาที่กำลังจะดำเนินไปสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ให้เวลากับเมนูน้อยมากเกินไปหรือเปล่า ทั้งที่เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกที่ดีก่อนที่จะบาดเจ็บไปก่อนหน้านั้นตัวคุณอโมริมเนี่ยก็ชมว่าคอบบี้เมนูเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ดีรวมถึงอาจจะเป็น false nine ที่ดีได้ในแผนการสำรอง แต่สุดท้ายเกมนี้คุณกลับส่งคอบบี้เมนูลงช่วงนาทีที่ 90 แล้วมันจะไปเปลี่ยนแปลงมันจะไปสร้างความแตกต่างได้ยังไงในเมื่อนักฟุตบอลการเป็นตัวสำรองลงมาก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวในการทำให้ความฟิตหรือสภาพร่างกายมันปรับพร้อมที่จะขยับเขยื้อนให้รวดเร็วขึ้นให้แข็งแกร่งขึ้น มันไม่สมควรครับที่จะเปลี่ยนคอบบี้เมนูลงมาในช่วงนาทีที่ 90 แบบนี้ เหตุผลที่ 3 ครับ ที่พจจิมองว่าอโมริมควรถูกไล่ออกจากตำแหน่ง ยึดแผนการเล่นเดียวมากจนเกินไป ด้วยการยึดมั่นในระบบหลัง3มันก็ไม่ได้ผิดอะไร กุนซือควรมีแนวทางในการทำทีมที่ชัดเจนถือว่าถูกครับ แต่กุนซือยุคไฮบริดแบบนี้ มันไม่ได้มีแค่แผนเดียวแล้วนะ มันต้องมีแผนสำรองครับแผนสำรองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเกมนี้ใช้แผน B แผนหลักทัศนคติของคุณการวางรากฐานของทีมที่คุณมีให้ เล่นแบบนี้พอแผนนัดต่อมาเปลี่ยนเป็นแผน B ไม่ใช่ครับ มันแค่บางสถานการณ์บางเวลา เท่านั้นเองที่คุณจะต้องมีแผน B เพื่อมาหาประตูตีเสมออย่างเกมรอบชิง หาจุดเปลี่ยนในวิธีการบุกเพื่อทำให้คู่แข่ง เริ่มมึนงงครับว่าแบบเฮ้ย คุณจะมารูปแบบไหนกับการส่งผู้เล่นตัวนี้ ลงไปแทนเกมรับ หรือการดันเกมรับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปยืนหน้าเป้า จะทำให้คู่ต่อสู้ครับอาจจะเริ่มระแวงมากขึ้นว่าเฮ้ยมันคงไม่ได้บุกมาวิธีเดิมแล้วนี่หว่าจะต้องเตรียมรับมือกับวิธีใหม่ยังไงครับ ตรงนี้รูเบน อโมริมยังไม่มี หรือถ้าอยากจะมียกตัวอย่างอย่างเอ็ดดี้ฮาวก็ได้เกมที่เจอกับอาร์เซนอลจำเป็นต้องเน้นผลในรอบรองลีกครับ บอตแมนฟิต เล่นหลัง 5 ไปสิครับ พรีเมียร์ลีกไปเยือนอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะผลการแข่งขันไม่ได้เป็นดั่งใจแต่ ก็มีรูปแบบแบบแผนมีแผน B อ่ะ ที่จะสามารถปรับได้กับบางเกมที่คุณคิดว่าจำเป็นต้องใช้อยากจะบุก เกมนี้เล่นหน้าคู่ก็บุกไป หรือบางเกมอยากจะเล่นรับ ก็ยึดระบบหลัง 5 ที่คุณเป็นแผนหลักของคุณก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่แผนเดียวแบบนี้ครับ ด้านส่งผลให้รูเบน อโมริมไร้แผน B มาเลยนะนับตั้งแต่คุมแมนยูมาเมื่อถึงสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เล่นเกมรุกก็ไม่กล้าครับที่จะปรับหลังออกสักตัวเพื่อปรับมาเล่นหลังสี่ยามจำเป็นมันก็ส่งผลถึงการเปลี่ยนตัวที่สามารถขยับได้แค่เปลี่ยนตามตำแหน่ง เพราะไม่มีแผน B ที่จะลองซ้อมตอนเล่นหลังสี่ดูซิเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ครับ และก็ไม่สามารถถอดกองหลังออกสักตัวเพื่อส่งแดนหน้าไปแทนได้ เช่นอาจจะเปลี่ยนดอกูออกเพื่อส่งเซิร์กซีมาแทนไหม แทนที่จะเปลี่ยนเซิร์กซีกับฮอยลุนในช่วงเวลา 20 นาทีสุดท้ายนั้น เพราะว่าสถานการณ์คุณต้องการประตูตีเสมอไง มันก็น่าสนใจนะถ้าคุณมีการซ้อมหลัง 4 มาอาจจะปรับเป็น 4-2-3-1 เพื่อความหลากหลายในการเข้าทำครับ คู่แข่ง การเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยจับทางได้ไม่ยาก ผลการแข่งขันมันเลยออกมาอย่างที่เห็นครับ เหตุผลที่ 4 เหตุผลสุดท้ายครับ การวางแผน อันนี้ไม่ใช่แผนการเล่นในสนาม การวางแผนนอกสนามของรูเบน อาโมริมไร้ประสิทธิภาพมากๆเลย เพราะว่าการทำผลงานในยูฟ่ายูโรปาลีกถึงแม้จะทำได้ดี ไม่แพ้ใครเลยจนกระทั่งนัดชิงชนะเลิศ โค้ชจีมองว่าตรงนี้คือผลกำไรของทีมมากกว่า ไม่ควรนำมายึดเป็นตัวตั้งในซีซั่นครับ แล้วก็ดันมาทิ้งเกมพรีเมียร์ลีกจนอันดับของยูไนเต็ดตอนนี้ร่วงมาถึงที่ 16 และนัดสุดท้ายเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จริง แต่ถ้าเจอแอสตันวิลล่าทีมที่กำลังลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไงซารูปเกมไม่ต้องไปคิดไกลเลย วิลล่าบุกใส่แมนยูแน่นอน หวังชนะปีศาจแดงถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด และมีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดครับจะร่วงมาถึงอันดับที่ 17 เป็นอันดับที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกเลย และการทิ้งเกมลีกเนี่ยเพื่อไปเน้นฟุตบอลยุโรป มันส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พบกับสถิติที่เลวร้ายมากมายยิ่งกว่ายุคของเอริกเทนฮากซะอีก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเรดเดวิลครับ ที่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 4 เกมติดต่อกัน หากรวมการพบกันของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้เข้าไปด้วยแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะสเปอร์รวม 7 นัดในทุกรายการเสมอ 2 แพ้ 5 ครับ และเป็นสถิติใหม่ที่เลวร้ายต่อเนื่อง เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไม่เคยไร้ชัยในเกมบู๊กับไก่เดือยทองนานถึง 7 นัดติดต่อกันแบบนี้มาก่อนเลยนะ ถึงแม้ว่าเกมนี้ข้อดีของยูไนเต็ด กับสเปอร์ที่มีข้อดีมากกว่าก็คือมีสถิติที่เหนือกว่าทุกด้านใน 90 นาทีครับ ทั้งการครองบอลยิงได้มากกว่ารวมถึงการส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออโมริมไม่สามารถทำให้ลูกทีมส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้ นั่นคือปัญหาใหญ่ของฟุตบอลนะครับ ถ้าคุณทำประตูไม่ได้ คุณจะหาชัยชนะได้อย่างไรครับ นอกจากนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แพ้เป็นเกมที่ 20 รวมทุกรายการในซีซั่นนี้ เป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดต่อจากซีซั่น 1973-74 ที่พวกเขาแพ้มากที่สุดเป็นประวัติการ 22 นัด และก็ตกชั้นครับ แถมยังยิงประตูในลีกน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรต่อ 1 ซีซั่นอีกด้วยครับ การที่อโมริมออกมาท้าทายสโมสรว่าไม่ไล่ไม่ออก แสดงให้เห็นถึงการถือไพ่ที่เหนือกว่าของอาโมริม เพราะในสัญญาครับตอนเซ็นสัญญา ดึงอโมริมมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีเงื่อนไขระบุค่าฉีกสัญญาไว้ว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่รูเบนอโมริมออกก่อนสัญญาจะหมดลง ปีศาจแดงจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับอาโมริมมากถึง 13.5 ล้านปอนด์ครับ ถึงแม้จะน้อยกว่าเอริกเทนฮากอยู่ 1 ล้านปอนด์ด้วยกัน แต่มูลค่าตรงนี้มันมากพอครับที่จะทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟไม่กล้าจ่ายจำนวนเงินดังกล่าวอย่างแน่นอน อาโมริมถึงออกมาบอกครับ ว่าถ้าสโมสรและแฟนบอลไม่เป็นที่ต้องการแล้ว เขาก็พร้อมจะออกจากทีมไป ไม่แน่ใจว่าเขามีพูดเรื่องว่า จะไม่รับเงินชดเชยหรือเปล่าแต่ เชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้ามีการปลดจริง จะไม่มีการเอาเงินชดเชยจริงๆหรอพูดเพื่อหล่อ ในที่แถลงข่าวหรือเปล่าเท่านั้นครับและนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ย่อยด้วยนะที่ POJJI มองว่าการสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม ก็ยังไม่ผ่านครับก่อนเกมยูฟ่ายูโรป้ารอบชิงชนะเลิศก็แสดงอาการหวั่นกลัวไปซะแล้วแพนิคไปแล้วว่าจะแพ้ครับ ซึ่งมันเป็นการดึงดูดสุดท้ายว่าให้คุณแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงแม้ก่อนเกมจะมาพูดฉันรู้แท็กติกแอนปอสเตโคกรูเป็นอย่างดียังไงซะแมนยูไนเต็ดก็จะชนะสเปอร์ได้ แล้วเป็นยังไงครับ สุดท้ายคุณก็ได้รับความพ่ายแพ้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องการสัมภาษณ์คุณก็สอบตกเช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆปีศาจแดงลองคอมเมนต์มาหน่อย เหตุผลอะไรที่จะมาขัดแย้งให้รูเบน อโมริมได้คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจาก 4 เหตุผลที่ POJJI กล่าวไปทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง POJJI SAY ด้วยอย่าลืมนะครับถ้าคุณกำลังหาเสื้อยืดที่โดนดึงยังไงก็ไม่ขาดไม่ย้วย ฝนตกช่วงนี้อยากจะซักเสร็จตาก แห้งใส่แล้วออกไปข้างนอกได้ทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องรีบ ขอฝากเสื้อยืดเปล่าไว้ด้วยนะจ๊ะ Product มากมายของเสื้อยืดเปล่าราคาสุดจะถูกครับเริ่มตั้งแต่100 บาทยาวไปจนถึง หลักแค่390 บาทเท่านั้น ฝากด้วยครับถ้าใครสนใจคลิกตรง Product ตรงนี้ได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับกับช่อง POJJI SAY นะจ๊ะ วันนี้ลาก่อนบ๊ายบาย